เล่มนี้เป็น นิตยสาร The Art of Siam เล่มที่ ยี่สิบสาม นะครับ หน้าปกก็เป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยจะลง เ, เกี่ยวกับพระเบญจภาคี นะครับ ทั้งห้าก็คือพระสมเด็จวัดระฆัง พระนางพญา พระรอด พระซุ้มกอ แล้วก็พระผงสุพรรณนะครับ ภาพด้านหลังก็เป็นพระพักตร์ของพระพุทธรูป ก็คือ พระนอนตะแคงซ้ายวัดป่าประดูนะครับ พระคู่เมืองระยองนะครับ สวยงามแล้วก็แปลกมากนะครับ เดี๋ยวเราดูกันภายในเนาะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เล่มนี้นี่ถ้าใครจะสะสมนี่ผมถือว่าเป็นเล่มที่ ที่สมบูรณ์แบบอีกเล่มหนึ่ง เนื่องจากว่าเนื้อหาภายในเนี่ย น่าน่าสนใจแล้วก็น่าศึกษามากนะครับ คอลัมน์แรกพระคู่บ้าน อันนี้เป็นพระพุทธมหากรุณาประชานาถปี สองห้าห้าสาม นะครับ องค์พระสีทองอร่ามสวยงามจริงๆนะครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์จากปกนะครับ ก็ เป็นเรื่องของเบญจภาคีทั้งห้านะครับ องค์แรกเลยก็คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อมาก็คือ พระนางพญานะครับเป็นราชินีแห่งพระเครื่องนะครับ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ ในภาพเป็นพิมพ์ใหญ่เขาเขาตรงนะครับ ต่อมาก็เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ วัด มหาวันลำพูนนะครับ เป็นเทวีแห่งนิรันตราย ต่อมาก็เป็นพระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ข้างกนก แล้วก็พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ ครับ ก็จะมีข้อมูล ที่เกี่ยวเนื่องกับ พระ เบญจภาคีอีกนะฮะ ก็เป็นองค์จากปกนะครับ องค์จากปกนี่เป็นพระที่ น่าจะเป็นองค์ครูในการศึกษา พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ได้เลยนะครับ เป็นองค์ครูเพราะว่าครบตามสูตรเลยนะครับ เนื่องจากว่าที่เขาลงในหนังสือที่นี่ภาพมันมันเล็กนะครับก็เลยดูได้ไม่ชัดนักแต่ถ้าดูข้างหน้าก็ได้ ก็พอจะเห็นชัดอยู่นะครับ รายละเอียดที่เขามาบรรยายให้ฟังในนี้ ก็ก็ก็มีให้พอได้ศึกษานะครับที่บอกว่าครบยังไงถ้าเราดูเนาะ ขอบข้างตามสูตรเลยเห็นไหมครับ นะครับมีรอยปริรอยปูไต มีเม็ดพระธาตุเม็ด ของ เอ่อมวลสารต่างๆเนี่ยชัดเจนนะผิวพระที่มีคราบฝ้าขาวๆนะครับองค์พระที่สมบูรณ์นะครับได้สัดได้ส่วนเนี่ยครับ สวยงามมากนะ อ่ะต่อไปก็เป็นคอลัมน์พระรูปเหมือนบูชาพระคณาจารย์นะครับ อันนี้พระหลวงบูชาหลวงพ่อคูณ คอลัมน์พระคู่กายก็เป็นพระคุณแผนเคลือบ ครับอันนี้เป็นพระคุณแผนเคลือบหลวงปู่ชื้นวัดญาณเสนอยุธยานะครับ เป็นคุณแผนยุคใหม่ ที่สวยงาม นะครับน่าสะสมนะครับ ต่อมาก็คอลัมน์พุทธศิลป์ ก็อันนี้เป็นตอนที่สามแล้วครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปสมัยต่างๆนะครับอันนี้เป็นสมัยสุโขทัยตอนที่สาม นะครับอันนี้ศิลปะวัดตะกวนนะครับ ก็สอนให้ดูด้วยนะครับว่าดูกันยังไงนะครับนี่ฮะผมถึงบอกว่าเล่มนี้นี่ค่อนข้างครบเลยทีเดียว คอลัมน์เทวศิลป์ ศักติเทวีนะครับ คืออะไรก็ ใครสนใจก็ลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะครับจากนั้นก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับ คอลัมน์จะชื่อคอลัมน์ตัวตนคนรู้จริงก็นี่ก็ สัมภาษณ์คุณพิสารเตชะวิภาคนะครับ อุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ คอลัมน์ต่อมาก็รหัสรหัสนัยนะครับ เล่มนี้พูดถึงปัทมังกำเนิดโลกนะครับ แล้วก็ที่ดีก็คือที่ดีของเล่มนี้ก็คือสอนเขียนณปัทมังด้วยนะครับว่าเริ่มเขียนยังไง นะครับ นะฮะ นี่ครับก็ฝึกให้เขียนกันนะครับ คอลัมน์พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ศิลป์นะครับ ลงเป็นพระพุทธศิลป์ในพม่านะครับ คอลัมน์หนึ่งในร้อยก็พูดถึงประตูโบสถ์วัดราชบพิตร ประดับมุกลายเครื่องราชนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย ภาพนี้เลยนะครับ สุด ยอดสุดยอดแห่งสยามก็เป็นพระวัดปากน้ำรุ่นสี่ซึ่ง ก็จะมีรายละเอียดให้ดูค่อนข้างเยอะนะครับ นับว่าสมบูรณ์ เป็นคอลัมน์ที่สมบูรณ์คอลัมน์หมวดหนึ่งนะครับมีทั้งพิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์ สามเหลี่ยมนะครับ มีหลากหลายพิมพ์นะครับแบบแบบที่หนึ่งพิมพ์หน้านางบัวสองชั้นอย่างเงี้ยครับแบบที่สองพิมพ์หน้าแก่บัวสองชั้นแล้วแถมยังสอนดูด้วยนะครับแต่ว่าแต่ละพิมพ์เนี่ยดูแยกกันยังไงนี่ครับ มีตำหนิตรงไหนที่ต้องดู นี่ครับ เป็นเล่มที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ คอลัมน์เส้นสายลวดลายโบราณ ก็เป็น เ เรื่องของตู้สังเค็ดงานพระเมรุนะครับ คอลัมน์เครื่องคาดราชสตราก็เป็นเรื่องของเครื่องทองของสูงเจ้าสามพระยา เป็นต่อตอนต่อเนื่องมานะครับ เนี่ยสวยงามมากๆเลย ใคร อยากดูก็ต้องไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ต่อมาก็เป็นพระเครื่องดีสีสยาม ก็ เขาจะแบ่งเป็นชุดๆนะครับ อย่างนี้เป็นพระเครื่องชุดเหรียญก็มีหลายหลวงพ่ออยู่นะครับที่ให้ดู ต่อมาก็พระเครื่องชุดเนื้อดิน ต่อด้วยพระเครื่องชุดเนื้อชิน แล้วก็เป็นพระเครื่องชุดเนื้อผง รูปเหมือนลอยองค์ ต่อด้วยล็อกเก็ตภาพถ่าย หลังจากนั้นก็มาเป็นคอลัมน์เครื่องรางของขลังนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของพระคำร้อยแปดอิติปิโสถอยหลังของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ คอลัมน์จับกระแส ก็เป็นการ ในสมัยนั้นนะครับก็เอามาลงเหรียญที่ที่ที่เริ่มมีกระแสนะครับก็อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมรุ่นกองพันเชียงใหม่ ขยับราคามาเงียบแรงดีไม่มีตกนะครับแต่ตอนนี้ราคาไปเยอะแล้วฮะ ต่อมาก็เป็นโบคอลัมน์โบโบโบราณาจารย์นะครับ อันนี้คือหลวงหลวงพ่อคล้อยวัดถ้ำเขาเงินชุมพรนะครับ แล้วก็มามาคอลัมน์ลงกล้องส่องพระ อันนี้คือพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์หกชั้นอกตลอดนะครับ มีรายละเอียดสอนดูตำหนิด้วยนะครับ จดหมายเหตุแห่งสยาม ก็ เขียนเรื่องคนไทยมาจากไหนเล่มนี้เป็นตอนที่สอง จากนั้นก็สัมภาษณ์ยอดนักสะสมนะครับคอลัมน์ยอดนักสะสมนะครับ คอลัมน์สุปฏิปันโนนะครับ เล่มนี้ลงหลวงปู่นามวัดน้อยชมพูชมพู่นะครับ เมืองสุพรรณ คอลัมน์สยามสัญจร ก็ เล่มนี้เป็นเรื่องแสงเงาเล่าเรื่องที่ปราสาทเมืองต่ำ ก็คือการเขาบันทึกการไปเที่ยวที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ ภาพเก่าเล่าอดีตก็เป็นภาพถ่ายของคนัง นะครับเงาะป่าในพระราชวังดุสิตในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ และมีสกู๊ปพิเศษอันนี้เขียนถึงเมืองเซนไดที่ญี่ปุ่นนะครับ ภาพในความทรงจำ ภาพนี้เป็นชื่อภาพหอพระแสงไฟสายน้ำนะครับ ที่ มหาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์นะครับ คอลัมน์ตำรับสยาม พูดถึงนะโมสามจบมนตราเปิดโล่ง แล้วก็จักรพรรดิแห่งบทสวดนะครับ ครับหลังจากนั้นก็เป็น คอลัมน์ประสบการณ์ ปาฏิหาริย์อันนี้เป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ นะครับ แล้วก็สะสมศิลป์นะครับ ก็เล่มนี้เป็นเครื่องเงินโบราณ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่ชอบเรื่องนี้ก็น่าจะถูกใจนะครับ คอลัมน์มุกปาฐะ เป็นเรื่องของอาหารนะครับ คอลัมน์แนะนำร้านอร่อยก็เหมือนกัน ร้านซอสามสาย ไม่แน่ใจปัจจุบันยังอยู่หรือเปล่านะฮะ ก็จากนั้นก็จะเป็น นี้เป็นสยามประกาศ พระเจ้าทันใจ แล้วก็มาเป็นพระคู่เมืองนะครับ ที่เป็นรูป ปกหลังนะครับ ของพระนอนตะแคง สายวัดป่าประดู่เมืองระยองนะครับ แล้วก็ธรรมะส่งท้ายนะครับ ของหลวงปู่สิมพุทธาจโรนะครับ แล้วก็เล่มนี้ยังมีภาพแทรก นะครับ อยู่ครบเนาะ อยู่ครบถึงแม้ว่าบางทีเอกสารจะน่าจะพับบ้างนะครับ แต่ก็ยังอยู่ครบนะครับ มีตำหนิอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ครบฮะตำหนิก็คือน่าจะโดนน้ำนะครับ อันนี้นะ โดนน้ำนั่นแหละนะครับ เลยทำให้ มีตำหนิอยู่นะครับ แต่ก็ โดยรวมถือว่าเป็นเล่มที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ นะฮะเนี่ยลองรอยโดนน้ำนะครับ ภาพแทรกก็อยู่ครบนะครับ สมัยก่อนที่ผมซื้อมาอ่านเนี่ยผมตัดภาพแทรกใส่กรอบไว้ก็สวยงามดีนะครับ น่าเสียดายสมัยนั้น ไม่คิดว่าจะสะสมนะครับ เลยตัดภาพใส่กรอบแขวนไว้นะ แต่นี่ผมได้มาใหม่นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ The Art of Siam เล่มที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวพบกันเล่มต่อไปครับ สวัสดีครับ